วันนี้ ออกเลาะอีกแล้ว เลาะไปไดครับผม มื้อนี้ครับมื้อนี้กำลังจะไปหล่มภูเขียวครับขับเข้ามาเรื่อยๆนะครับห่างจากถนนใหญ่ก็ประมาณสิบห้ากิโลนะครับ หล่มภูเขียวนะครับ ป้ายตรงนี้นะครับ แล้วก็มีน้ำตกต่างๆหมู่บ้านต่างๆนะครับ ถือว่าน้ำตก ในรูปภาพนี่สวยเลยนะครับน้ำตก แม่แก้นะครับแม่แก้ ถือว่าสวยมากครับ ถนนก็จะแคบนะครับต้องขับด้วยความระมัดระวังนะครับ นี่ครับแคบมาก บางช่วงก็อาจจะสวนกันไม่ได้ครับอันนี้เป็นสะพานนะครับ ต้องค่อยๆขับไปครับ นี่ครับ ต้องระวังนะครับต้องระวัง นี่ครับก็จะเห็นทุ่งนาแล้วก็ปลูกข้าวโพดแล้วนะครับ กำลัง แตกกอเลยครับข้าวโพด เจอแยกตรงนี้นะครับก็เลี้ยวขวานะครับ ก็จะมีป้ายบอกนะครับอีก สามจุดห้า กิโลนะครับ หล่มภูเขียวนะครับ ถนนจะแคบ นะครับต้องขับด้วยความระมัดระวังนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางปูนนะครับทางปูนขับเข้าไปนะครับ ขับมาถึงตรงนี้นะครับสุดถนนคอนกรีตนะครับ ก็จะมีป้ายบอกว่า ไปอีกสองกิโลนะครับหล่มภูเขียวเป็นอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทนะครับ ขับตรงไปนะครับเป็นทางดินนะครับประมาณ สองกิโลนะครับผมคิดว่านะครับบริเวณตรงนี้นะครับ เป็นทางดินนะครับลูกรังนะครับ ถนนนี้แคบนะครับถือว่าถ้าจะหลบรถกันเนี่ยก็ต้องหาหลบดีๆนะครับเพราะว่าฝั่งซ้ายจะเป็นร่องน้ำ ฝั่งขวาก็ น่าจะเป็น ไหลทางที่ชันลงไปนะครับ ขับเข้ามาตลอดนะครับถนนก็กว้างอยู่นะครับ ตอนนี้น่าจะใกล้ถึงแล้ว ขวามือนี้น่าจะเป็นการกั้นน้ำทำเขื่อนนะครับ คิดว่านะครับ อ่างเก็บน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามองเห็นต้นไม้ที่กำลังจะกำลังตายไปแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ล้มนะครับ อยู่กลางน้ำนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้ว นี่ครับ หล่มภูเขียวนะครับ พื้นที่จอดรถกว้างเลยครับ เดี๋ยวจะมองหาที่จอดรถก่อนนะครับ สถานที่ร่มรื่นมากเลยครับ มีต้นไม้น้อยใหญ่เยอะมากเลยครับ ต้นไม้นี้มีแต่ต้นใหญ่ๆ ร่มรื่นมากเลยครับ ที่ขับผ่านมาที่เป็นขวามือนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำ แม่อ้อนนะครับสองนะครับ เป็นโครงการอ่างเก็บน้ำนะครับ ผมดูแผนที่แล้ว เป็นอ่างเก็บน้ำถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับ หล่มภูเขียวนะครับ bluelake นะครับ อุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทนะครับ อยู่ในเขตของจังหวัดลำปาง พี่ครับ อันนี้อยู่ในเขตจังหวัดลำปางใช่ไหมครับ อันนี้เดินเข้าไปไกลไหมครับ
เดินขึ้นไปก็ประมาณร้อยกว่าเมตร
เดินเข้าไปประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับ จากจุดตรงที่จอดรถนะครับ ก็ประมาณสองร้อยเมตรครับ แต่จากป้ายนี้ไป ประมาณร้อยเมตรนะครับ ทางเดินขึ้นและเดินลงก็จะเป็นทางปูนนะครับ เป็นทางบันไดอย่างดีเลยนะครับ ถือว่าเดินชมธรรมชาติครับ ร่มรื่นมากเลยครับ ต้นไม้ใหญ่ มองเข้าไปด้านในเป็นหน้าผานะครับ หน้าผาหินปูนนะครับ เดินลงไปเรื่อยๆนะครับ จากป้ายนะครับ ประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับ หล่มภูเขียวในสมัยดึกดำบรรพ์นะครับ คล้ายๆกับการยุบตัวของภูเขาหินปูนนะครับ เรียกว่าหลุมยุบนะครับ คาดการณ์ว่ามีอายุประมาณ สองร้อยแปดสิบ ล้านปีนะครับ เป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่นะครับ อยู่ท่ามกลางป่าลึกนะครับ ล้อมรอบไปด้วยผาหินปูนที่สูงชันนะครับ มีต้นไม้ใหญ่ให้ความร่มเงานะครับ ผิวน้ำนะครับจะเป็นสีมรกตนะครับ เอ่อ ความลึกนะครับ ไม่อาจหยั่งถึงนะครับ เคยมีคน ดำน้ำลงไปสำรวจอยู่นะครับ แต่ก็ไม่สามารถดำลงไปจนถึงก้นบ่อน้ำได้นะครับ คาดการณ์นะครับว่าอาจจะลึกถึง สี่สิบ เมตรนะครับ แหล่งน้ำนี้นะครับ เป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์นำไปรักษาผู้ป่วยให้หายได้นะครับ ชาวบ้านเคยทำพิธีสักการะโดยนำเทียนมาจุดบนแพลอยไปบนผิวน้ำนะครับ จากป้ายที่เป็นประวัติความเป็นมานะครับ หล่มภูเขียว จะมีทางเดินลงนะครับ เป็นบันไดอย่างดีเลยนะครับ เดินลงไป ก็จะมองเห็น แหล่งน้ำนะครับ เป็นสีเขียวมรกตนะครับ และ ผมมองจากตรงนี้นะครับ มองเห็นปลาด้วยนะครับ ตัวใหญ่มาก ปลาที่อยู่ในแหล่งน้ำนะครับ เป็นบันไดเดินลงอย่างดีเลยนะครับ บริเวณรอบๆนะครับ เป็นสีเขียวมรกตจริงๆเลยนะครับ ภูเขาหินปูนนะครับ ผมเคยถ่ายน้ำตกที่เป็นสีเขียวมรกตเนี่ย อยู่ที่ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็นน้ำตกเอราวัณนะครับ สีเขียวมรกตแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็คือว่าปลาตัวใหญ่มากเลยครับ นี่ครับ มองเห็นนะครับ ปลาตัวใหญ่มาก โอ้โห ปลาตัวใหญ่จริงครับ แล้วข้างล่างนะครับ มีพืชน้ำด้วยนะครับ มีพืชน้ำสีเขียว ถือว่าได้ซูนคิงธรรมชาตินะครับ ฟังเสียงนก เสียงลมพัดนะครับ เป็นอะไรที่รู้สึก ดีต่อจิตใจมากเลยครับ ณ ตอนนี้ พร้อมกับมอง น้ำนะครับ เห็นปลาตัวใหญ่ว่ายอยู่ข้างล่างนะครับ ถือว่าได้มาซูนคิงครับ ซูนคิง สัมผัสธรรมชาตินะครับ บริเวณนี้ ตรงนี้จะมีป้ายบอกประวัติความเป็นมาอีกนะครับ เราก็สามารถอ่านได้ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ช่วงเวลาที่น้ำเปลี่ยนสีนะครับ สีสันจะสวยงามตามฤดูกาลนะครับ หน้าร้อนนะครับ มีนาคมนะครับ ถึงมิถุนายนนะครับ น้ำจะเป็นสีฟ้านะครับ ถ้าหน้าฝนนะครับ กรกฎาคมนะครับ ถึงตุลานะครับ น้ำจะเป็นสีเขียวนะครับ ส่วนหน้าหนาวนะครับพฤศจิกายนนะครับ ถึงกุมภาพันธ์นะครับ น้ำจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตอนนี้อยู่เดือนพฤศจิกายนนะครับ ที่ผมมานะครับ แปลว่าน้ำก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ จริงๆด้วยนะครับ ดูนะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วมองลงไปข้างล่างนะครับ น้ำใสมาก มองเห็นปลาตัวใหญ่เลยนะครับ รู้สึกว่าน้ำจะขึ้นมานะครับ ตอนแรกผมมองไปว่าเป็นพืชใต้น้ำนะครับ แต่แต่ไม่ใช่นะครับ ดูแล้วเหมือนต้นตะเคียนนะครับ ต้นตะเคียนต้นเล็กๆนะครับ น่าจะใช่ครับต้นตะเคียน เพราะว่าที่บ้านผมก็ปลูกต้นตะเคียนเยอะนะครับ ก็เลยรู้นะครับ เป็น ต้นตะเคียนต้นเล็กๆนะครับ ตรงนั้นครับ คิดว่าน่าจะต้นนี้แหละครับ ที่เป็นต้นตะเคียนนะครับ ที่เป็นต้นแม่นะครับ ต้นใหญ่มาก หลังจากที่เดินขึ้นมาแล้วนะครับ จะเจอป้ายบอกว่าหล่มภูเขียวสองนะครับ คู่แฝดหรือหล่มแห้งนะครับ หล่มแห้งนี้ไม่มีน้ำนะครับ แต่จะมีต้นสมพงนะครับอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปดูนะครับ เป็นทางเดินนะครับ ทางเดินลงไปนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยนะครับ จะเดินลงไปดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ เดินลงมา ประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ บริเวณนี้ครับที่เป็น หลุมแห้งนะครับ หรือว่าหล่มแห้งนะครับ ก็จะมีต้นสมพงอยู่นะครับ นี่ครับ ต้นใหญ่มากเลยครับ บริเวณนี้ไม่มีน้ำนะครับ มันแห้งไปแล้วนะครับ ก็จะมีต้นไม้ ใหญ่ขึ้นนะครับ โดยเฉพาะต้นสมพงนะครับ ต้นใหญ่มากเลยครับ หลังจากที่เดินเที่ยวชมนะครับ เลาะชมนะครับ บริเวณหล่มภูเขียวนะครับ ก็มีหล่มที่เป็นน้ำนะครับ แล้วก็หล่มที่เป็นแห้งนะครับ สองหล่มอยู่ตรงข้ามกันนะครับ เป็นคู่แฝดนะครับ ก็อยากจะบอกว่าบริเวณนี้นะครับ เป็นอะไรที่เงียบสงบมากนะครับ ถือว่าได้ซูนคิงนะครับ ธรรมชาตินะครับ สัมผัสธรรมชาติที่แบบอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติมากเลยครับ ด้านในนะครับ อยู่ท่ามกลางต้นไม้น้อยใหญ่นะครับ อยู่ท่ามกลางน้ำแล้วกันครับผม ไม่ไม่เชิงว่าอยู่ท่ามกลางนะครับ ก็อยู่ติดกับน้ำที่เป็นสีช่วงนี้ก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ เป็นช่วงฤดูหนาวนะครับ แต่ละช่วงสีน้ำก็ไม่เหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งอีกสถานที่นะครับ ที่น่ามาท่องเที่ยวนะครับ ที่มาสัมผัสกับธรรมชาตินะครับ ที่มาซูนคิงธรรมชาตินะครับ ผมก็ประทับใจมากนะครับ อยู่ไม่ไกลนะครับ อยู่ไม่ไกลจากถนนใหญ่นะครับ ประมาณ สิบห้า กิโลนะครับ โดยประมาณนะครับ